สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับน้องพลอยค่ะ น้องพลอยมีเจ้า Next Gen นะคะ เป็นตัว cab นะคะของรุ่น XLT ค่ะมาให้ดูกันนะคะสำหรับราคาค่าตัวเขานะคะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ก็ตัวนี้เกียร์หก สปีดเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ จะพามาชมโฉมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะทางด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจังนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ตัดกับแถบตรงกลางนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมค่ะ เป็นแบบนี้เลย และมาที่ไฟด้านข้างนะคะ ไฟด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีตัว daytime มาให้นะคะ ก็จะเป็นตัว C ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้จะอ่ามีเป็นไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยสำหรับทางด้านล่างนะคะ จะมีห่วงลากจูงหนึ่งอันนะคะ อยู่ที่ด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ที่ให้มาจากโรงงานค่ะ พร้อมแม็กยางหล่อๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะ นี่ค่ะ หูกระจกนะคะ ตัวนี้ถ้าเราล็อกรถหูกระจกล็อกอ่าพับให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ารถยกสูงของ Ford นะคะ ทุกคันนะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้หมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ และด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ก็มีความกว้างแล้วก็ความลึกมากนะคะ ตัวนี้ นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีที่ขึ้นทางด้านข้างท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ขึ้นหยิบของง่ายนะคะ ตัวนี้สำหรับด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟแบบใหม่นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะมาให้พร้อมกับกันชนนะคะ นี่ค่ะสำหรับตัวกันชนนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีกล้องถอยมาให้ด้วยค่ะสำหรับตัวกล้องถอยนะคะ ก็จะอยู่ใต้โลโก้ Ford นะคะ ก็จะขึ้นที่จอ สิบ นิ้วทางด้านในตัวรถเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวน้องพลอยเปิดด้านในให้ดูนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่าเป็นรุ่นของ XLT นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ Cab XLT ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง นะคะ หรือว่าเป็น แอดไลน์ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย